สวัสดีค่ะเด็กๆม สอง ทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ครูปายขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่ เรื่องของเอกนาม เอกนาม ชื่อเด็กๆอาจจะยังไม่คุ้นเคย แต่เป็นยังไงกันนะคะ ไปเรียนกันเลย
เอกนาม เราลองมาดูความหมายของเอกนามกันนะคะ เอกนามก็คือนิพจน์ที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกัน หนึ่งเลยต้องอยู่ในรูปของการคูณกันก่อน ของค่าคงตัวกับตัวแปร ค่าคงตัวหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวเลขก็ได้นะคะ โดยตัวแปรเนี่ยมีได้ตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไป และสุดท้ายเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวด้วยนะ จะเป็นศูนย์หรือเป็นจำนวนเต็มบวกก็ได้นะคะ อ่ะ เราลองมาดูตัวอย่างกัน สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เนี่ยมีสามเป็นค่าคงตัวใช่ไหมคะ การที่สามเขียนติดกับ x เป็นข้อตกลงของคณิตศาสตร์ว่าถ้าตัวเลขเขียนติดกับตัวแปรนั่นคือคูณกันอยู่นะคะ สามเป็นค่าคงตัวและมี x เป็นตัวแปรโดยที่มีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง บางคนบอกไหนล่ะครูปายเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง ไม่เห็นมีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้เลย แต่ข้อตกลงของคณิตศาสตร์เลขชี้กำลังเป็นหนึ่งเนี่ยสามารถเขียนหรือไม่เขียนไว้ก็ได้ แต่ให้เรารู้กันว่าการที่ตัวแปรไม่มีเลขชี้กำลัง นั่นไม่ใช่เลขชี้กำลังเป็นศูนย์ แต่มีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งอยู่นะคะ ดังนั้น สาม เอ็กซ์ เนี่ยเข้ากับข้อตกลงทั้งสามข้อเลย คือหนึ่งเขียนในรูปของการคูณ สอง เป็นการคูณของค่าคงตัวกับตัวแปรด้วย และสามเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นศูนย์หรือเป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่งข้อนี้ x มีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง หนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวก ดังนั้น สาม เอ็กซ์ จึงเป็นเอกนามนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ สี่ บางคนมองผิวเผิน สี่ เป็นเลขตัวเดียวเอง อาจจะตอบได้เลยว่าไม่ใช่เอกนาม แต่เราลองมาดูนะคะ สี่ สามารถเขียนในรูปของการคูณได้ นั่นก็คือคูณอยู่กับ x ยกกำลังศูนย์ ถ้าใครจำสมบัติของเลขยกกำลังได้ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นศูนย์ ค่าของเลขยกกำลังตัวนั้นก็คือหนึ่งนั่นเอง ฉะนั้น สี่ คูณกับหนึ่ง ก็ยังมีค่าเท่าเดิมก็คือเลขสี่ เห็นไหมคะว่าเราสามารถเขียนสี่ในรูปของการคูณกับเลขยกกำลังได้ ผ่านข้อตกลงข้อที่หนึ่งไปแล้ว ข้อที่สองเป็นในรูปของการคูณของค่าคงตัวกับตัวแปร ก็ใช่นะคะ เราลองมาดูข้อตกลงข้อที่สาม เลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นศูนย์หรือเป็นจำนวนเต็มบวก ข้อนี้ x ยกกำลังศูนย์ เห็นไหมคะว่าเลขชี้กำลังคือศูนย์ แสดงว่าตรงกับข้อตกลงข้อที่สามเลย ดังนั้น สี่ จึงเป็นเอกนาม เด็กๆต้องดูให้ดีนะคะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ เราลองมาดูตัวอย่างที่สามกันต่อเลยนะคะ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังลบสอง ลองเช็คตามข้อตกลงทีละข้อกันเลยนะคะ เขียนในรูปของการคูณกันของค่าคงตัวกับตัวแปร ถ้าเรามองผิวเผินนี่ใช่เลยใช่ไหมคะ เพราะค่าคงตัวคือเลขสาม ตัวแปรก็คือ x อ่า เขียนในรูปของการคูณกันด้วย ก็ถูกต้อง แต่เราลองมาดูข้อตกลงอีกข้อนึง เขาบอกว่าเลขชี้กำลังของตัวแปร จะต้องเป็นศูนย์หรือเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น แต่ x มีเลขยกกำลังคือลบสอง ลบสองไม่ใช่ศูนย์และไม่ใช่จำนวนเต็มบวก ดังนั้น สาม x ยกกำลังลบสองจึงไม่เป็นเอกนาม มาดูตัวอย่างที่สี่กันนะคะ สอง y ยกกำลังสองหารด้วย x ยกกำลังสอง เรามองผิวเผินแบบนี้ มองเหมือนอยู่ในรูปของการหารกัน แต่จริงๆแล้วสามารถเขียนและจัดรูปในรูปของการคูณกันได้ นั่นคือนำตัวส่วน x ยกกำลังสองนะคะ ย้ายขึ้นไปด้านบน แต่เลขชี้กำลังจากสองจะต้องเปลี่ยนเป็นลบสองนะคะ ดังนั้นทำให้ไม่เป็นเอกนามนั่นเอง ตัวอย่างที่ห้า ห้า x บวกหก ตัวอย่างนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะเห็นชัดเจนที่สุดเลย เนื่องจากมีเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ ดังนั้นไม่ได้อยู่ในรูปของการคูณกัน ก็ตอบได้เลยว่า ห้า x บวกหก ไม่เป็นเอกนามนั่นเอง ขอขอบคุณสื่อการสอนจากอักษรเจริญทัศน์
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องเอกนาม เด็กๆต้องจำข้อตกลงให้ได้สามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งจะต้องอยู่ในรูปของการคูณกัน ข้อที่สองการคูณกันนั้นต้องเป็นค่าคงที่หรือว่าตัวเลขคูณอยู่กับตัวแปร ซึ่งตัวแปรมีได้มากกว่าหนึ่งตัวนะคะ และสุดท้ายเลขชี้กำลังของตัวแปรจะต้องเป็นศูนย์หรือเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ดูดีๆอย่าเพิ่งรีบร้อน ไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า